เรื่องการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนหลายๆคนนะคะ ก็ตอนที่เราเติบโตขึ้นมาเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไปมากแล้วนะคะ อย่างของมิตรนะ หรือว่าของคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าของผู้ปกครองแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะมีวิถีชีวิตนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกับในปัจจุบันนี้มากๆนะคะ วันนี้เราจะไปดูเรื่องสภาพแวดล้อมนะคะ ในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนั่นเองนะคะ ก็คือต้องพูดเลยว่าเป็นการดำเนินชีวิตนะคะ ในสมัยคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า แล้วก็คุณตาคุณยายของเรานะคะ อันนี้นะคะมันเป็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ สภาพแวดล้อมในอดีตและปัจจุบันนะคะ เขาบอกว่าในสมัยก่อนนะคะ หรือว่าในช่วงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราเนี่ยจะสร้างบ้านนะคะ หรือว่าสภาพแวดล้อมในการสร้างบ้านเนี่ยเขาจะสร้างบ้านมาเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ สร้างด้วยไม้ ซึ่งอาจจะมีพื้นที่กว้างๆนะคะมีบ้านอยู่หลังนึงแล้วก็พื้นที่รอบๆเนี่ยโดยจะมีการปลูกต้นไม้รอบบ้านเพื่อให้อากาศเนี่ยมันถ่ายเทแล้วก็เย็นสบาย ชุมชนในตอนนั้นเนี่ยคนจะอยู่อาศัยค่อนข้างน้อยและบ้านก็จะห่างๆกัน เพราะว่าจะมีพื้นที่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่เวลาผ่านไป นักเรียนคนมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็แบบจำนวนผู้อยู่อาศัยมันก็เริ่มมากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้บ้านนะคะ มีการปลูกติดกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในสมัยก่อนก็จะไม่มีถนนหนทางที่สะดวกนะคะ อาจจะเป็นดินเป็นหินนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้มีการทำถนนเข้ามาแล้วนะคะ แบบตัดถนนตัดผ่านในพื้นที่ต่างๆนะคะ หรือว่าในห้วยลำธารทำสะพานนะคะ ข้ามผ่านทำให้บ้านเรือนเนี่ยมันหนาแน่นมากขึ้น เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้น บ้านเรือนไหนที่มีถนนตัดผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นมักจะเป็นชุมชนนะคะ หรือว่าคนจะไปอยู่อาศัยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างน้อยลงนะคะ อย่างเช่นพื้นที่ที่เป็นสวนเป็นต้นไม้เราก็จะน้อยลง รถก็จะมากขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ สภาพแวดล้อมรอบๆนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ อำนวยความสะดวกความสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างภาพนี้นะคะ มันเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่าง1เลยนะคะ ก็คือสภาพแวดล้อมในอดีต ส่วน2นะคะ ก็คือสภาพแวดล้อมในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะ อันภาพเนี้ย ภาพแวดล้อมในอดีตนะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นได้น้อยมากๆเลยนะคะ นอกจากชุมชนชนบทจริงๆนะคะ หรือว่าชุมชนที่แบบห่างไกลนะคะ หรือก็ชุมชนที่มีพื้นที่กว้างๆเขาก็จะมีการประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะ หรือว่าเกษตรกรรมอยู่นะ อาจจะมีการทำสวนนะคะ หรือว่าพื้นที่ทำสวนนั่นเอง หรือว่ามีการปลูกข้าวอย่างในรูปนี้นะคะ แล้วก็สังคมหรือว่าสภาพแวดล้อมในสมัยใหม่ก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีตึกราบ้านช่องนะคะ ค่อนข้างจะเยอะเห็นไหมนักเรียนมันมีถนนตัดผ่านต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยถนนตรงนี้ตัดผ่านตรงนี้นะเห็นไหมข้ามแม่น้ำมาถนนก็เริ่มเยอะขึ้นตรงไหนเนี่ยที่มันมีถนนตัดผ่านนะคะมันก็จะเป็นแหล่งชุมชนนะคะมันเหมือนอำนวยความสะดวกให้เราอ่ะนะเห็นไหมนักเรียน ตึกราบ้านช่องลักษณะตึกราบ้านช่องนะคะก็จะเป็นทรงตรงขึ้นไปนะคะเหมือนเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยคนก็จะไปอยู่อาศัยอย่างนั้นมากขึ้นมันสะดวกนะคะแล้วก็พื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัดใช่ไหมแล้วมันก็เลยต้องสร้างเป็นทรงตรงขึ้นมานะคะแต่ว่าถ้าบ้านเป็นหลังๆอะไรเงี้ยก็อาจจะน้อยลงนะคะนี่อาจจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะนี่เห็นไหมถนนเนี่ยมันก็จะตัดผ่านแทบทุกที่เลยนะคะที่มีผู้คนเข้าไปอยู่อาศัยนั่นเองนะคะ ต่อ มานะคะก็จะเป็นลักษณะการสร้างบ้านนะคะในอดีตนะคะจะนิยมสร้างบ้านด้วยไม้นะคะเป็นลักษณะเรือนไทยนั่นเองนี่เห็นไหมจะมีความ กว้างนะคะแล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยน่ะพื้นที่ตรงนี้นะใช้สอยมีการปลูกต้นไม้บริเวณรอบๆเนี่ยจะมีต้นไม้รอบๆนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะในการที่ทำให้ลมมันเย็นอากาศถ่ายเทนะคะแล้วก็น่าพักผ่อนหย่อนใจนะคะแต่ในสมัยปัจจุบันนะคะก็นิยม สร้างบ้านด้วยปูนแล้วนะคะเห็นไหมปูนเห็นไหม ปูนนะคะประตูหน้าต่างนะคะก็จะสร้างเป็นกระจกนะคะเพื่อหนึ่งเลยความสวยงามนะคะแล้วก็การใช้ปูนหรือการใช้อิฐในการสร้างบ้านนะคะมันก็ลดในการตัดไม้แบบบางทีไม้เนี่ยมันค่อนข้างมีราคาแพงนะคะแล้วก็การตัดไม้เนี่ยมันอาจจะทำให้แบบ ทรัพยากรธรรมชาติลดน้อยลงด้วยนะคะแล้วก็ไม้มันก็หายากมากขึ้นนะคะเขาก็เลยปัจจุบันเลยนิยมในการใช้อิฐแล้วก็ปูนแทนนะคะในการสร้างบ้านส่วนใหญ่การสร้างบ้านนะคะก็ถ้ามันจะอยู่เป็นรู้สึกลักษณะแบบหมู่บ้านจัดสรรนะคะหรือว่าหมู่บ้านที่เป็นชุมชนก็คือหมู่บ้านที่มันมีลักษณะติดๆกันนะคะไม่ค่อยมีหมู่บ้านที่แบบเดียวๆแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะๆอย่างปลูกต้นไม้หรือว่ามีสวนข้างๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างน้อยลงแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีในสมัยก่อนนะคะหรือว่าตอนปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างน้อยนะคะที่จะมีตอนนี้อยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปกันนะคะ
น้องๆ คะ เคยรู้สึกไหมคะว่า สิ่งต่างๆ ในปัจจุบันนั้น แตกต่างกับในอดีต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ หรือการดำเนินชีวิตต่างๆ วันนี้พ่อแม่ของพลอย พาพลอยแวะไปบ้านคุณปู่คุณย่า ที่อยู่ไม่ไกลนักนะคะ
พ่อแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปู่คุณย่า
เอามากันแล้วเหรอ ไปนั่งกันที่ท่าน้ำก่อน พ่อเก็บผลไม้ในสวนมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปนั่งกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกินข้าวกัน
ดีค่ะคุณปู่ ท่าน้ำบ้านคุณปู่นี่เย็นจังเลยนะคะ
จ้า เมื่อก่อนอากาศดีกว่านี้อีกนะ มีสวน มีต้นไม้เยอะแยะ อากาศจึงดีมาก น้ำก็ใสกว่านี้เยอะ
ผมยังจำได้ว่าเมื่อก่อนแถวเนี้ยมีสวนอยู่เยอะเลย เพราะดินดีผลผลิตก็ได้มาก เมื่อก่อนยังเห็นคนพายเรือเอาผลไม้ไปขายที่ตลาด เวลาเราจะซื้อของเราก็เรียกแม่ค้าซื้อขายของกันที่ท่าน้ำนี่แหละ
ใช่จ้า ตอนที่แม่เด็กๆ แม่กับเพื่อนๆ ก็ยังเคยมากระโดดน้ำที่คลองสายนี้เล่นกันอยู่เลย
แต่หนูก็ยังเห็นพวกพี่ๆเขากระโดดน้ำเล่นเหมือนกันนะคะ
จ้า แต่ว่าเมื่อก่อนน้ำใสกว่านี้เยอะมาก มองเห็นปลาในน้ำเลยนะ
แล้วเมื่อก่อนใช้น้ำในคลองทำอะไรอีกบ้างคะ
ก็ใช้อาบน้ำ ซักผ้า ใช้ปลูกผัก ตกปลาริมน้ำ ถือว่าคลองเป็นแหล่งหาอาหารที่สมบูรณ์มากจ้ะ
ดีจังเลยค่ะ บ้านคุณปู่เนี่ยอยู่ติดแม่น้ำ ได้ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเยอะเลย คุณปู่คะ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ แถวนี้ถึงไม่ค่อยมีสวนแล้วล่ะคะ
ก็คนที่อยู่แถวเนี่ยก็รุ่นปู่แล้วทั้งนั้น แก่ๆกันแล้ว ไม่มีแรงที่จะทำสวนเหมือนเมื่อก่อน ลูกหลานก็แยกย้ายไปทำงานในเมือง มีครอบครัวเป็นของตัวเองกันหมด จึงไม่ค่อยมีคนมาทำสวนต่อจากรุ่นปู่เท่าไหร่นัก
บางคนเขาก็ขายที่ดินไปปลูกบ้านจัดสรรแบบสมัยใหม่กันหมด แบบหมู่บ้านโน้นไงพลอย
มีบ้านจัดสรรแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่มาตั้งโรงงานด้วย ปู่ไม่ชอบเลย พวกโรงงานชอบทำให้น้ำเสีย สภาพแวดล้อมก็ไม่ธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อน อากาศก็ไม่ดี มีมลพิษไปหมด โชคดีที่บ้านของปู่ยังเป็นสวน มีต้นไม้อยู่เยอะ บ้านของปู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่น้ำเนี่ยไม่ใสเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ
ถ้าโรงงานมาสร้างอยู่แถวนี้แล้วทำให้อากาศเสีย เราจะให้เขามาตั้งทำไมล่ะคะ
มีโรงงานมาตั้งก็มีงานเกิดขึ้นหลายอย่าง คนแถวเนี้ยบางคนก็เปลี่ยนจากการทำนาทำไร่ไปทำงานโรงงานก็มี แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยสมัยปู่ยังใช้เกวียนใช้เรือในการเดินทาง แต่เดี๋ยวเนี้ยใช้แต่รถยนต์กันหมดแล้ว ควันรถก็เยอะ เสียงรถวิ่งก็ดัง ปู่ก็ยังนึกถึงเมื่อก่อนที่ตาแช่มแกทำนาแกยังใช้ควายไถนาอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้ชาวนาต่างก็เปลี่ยนไปใช้รถไถนากันหมด จึงไม่ค่อยเห็นควายย่ำท้องนากันเท่าไหร่แล้ว
คิดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับพ่อ
ใช่
บ้านคุณปู่ก็ตั้งอยู่สูงสูงค่ะ ไม่เหมือนบ้านแถวนั้นเลย
เขาเรียกว่าบ้านใต้ถุนสูง บ้านเราอยู่ใกล้กับแม่น้ำสายต่างๆ บ้านสมัยก่อนเป็นบ้านไม้จะยกใต้ถุนให้สูงขึ้น เพื่อเวลาที่ฝนตกหนัก น้ำจะได้ไม่ท่วม แต่เดี๋ยวนี้บ้านสร้างด้วยปูนปลูกเป็นตึกก็จะสร้างติดพื้นทำให้น้ำท่วมได้ง่ายจ้ะ
จริงด้วยค่ะ
แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีทั้งหมดนะ ส่วนที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีก็คือความเจริญที่เข้ามาทำให้เราสะดวกสบายขึ้นนะลูก เช่น โรงพยาบาล เราไม่สบายก็มารักษาที่นี่ได้เลย มีคุณหมอและอุปกรณ์ครบ ส่วนถนนเราก็เดินทางได้ง่ายขึ้น ไม่ครุขระเหมือนเมื่อก่อนยังไงอะลูก
จริงด้วยค่ะคุณปู่ ถ้าโรงงานมาสร้างอยู่แถวนี้แล้วทำให้อากาศเสีย เราจะให้เขามาตั้งทำไมล่ะคะ
มีโรงงานมาตั้งก็มีงานเกิดขึ้นหลายอย่าง คนแถวเนี้ยบางคนก็เปลี่ยนจากการทำนาทำไร่ ไปทำงานโรงงานก็มี แล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยสมัยปู่ยังใช้เกวียนใช้เรือในการเดินทาง แต่เดี๋ยวนี้ใช้แต่รถยนต์กันหมดแล้ว ควันรถก็เยอะ เสียงรถวิ่งก็ดัง ปู่ก็ยังนึกถึงเมื่อก่อนที่ตาแช่มแกทำนา แกยังใช้ควายไถนาอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้ชาวนาต่างก็เปลี่ยนไปใช้รถไถนากันหมด จึงไม่ค่อยเห็นควายย่ำท้องนากันเท่าไหร่แล้ว
คิดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับพ่อ
ใช่
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ คลิปการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตนะคะ มาจนถึงปัจจุบันนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ภาระงานของนักเรียนในวันนี้นะคะ วิชาประวัติศาสตร์ ให้นักเรียนนะคะ วาดภาพนะคะ หรือนักเรียนจะหารูปภาพจากหนังสือหรือนิตยสารอื่นๆ หรือจะปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ มาแปะนะคะในสมุดของเรานะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในอดีต แล้วก็สภาพแวดล้อมในปัจจุบันนี้นะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ทำใส่สมุดวิชาประวัติศาสตร์นะคะ จะใช้ต่อจากเล่มของเทอมที่แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็แบ่งให้ชัดเจนนะคะ ว่าเป็นของเทอมที่ 1 หรือเทอมที่ 2 ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ